เวลายี่สิบเจ็ด ไม่รอดว่ะ ยี่สิบเจ็ดนาทีเก้าห้าห้าครับโอ้โห ไม่รอด ไม่น่ารอดพันสามสี่ห้าเนี่ย แต่ถ้ารัวรัวรัวไม่รอดถ้าทวงทวงหน่อยเหนื่อยโชว์ป๊อกมีโค้งหลังบ่วงเว้ย ป้องเรียบร้อยอย่างประคองโยกไหลละ อัดไหลป๊อกจะบังชนประคอง เนี่ย ใส่ทับบ่วง ลามดักละ ประคองแปรหรือเปล่าตั้มไฟตก เจ้าบังโดนม้าบ่วงโด่งไปหน่อยโยกไหลดัก ประคองไว้ ยกไหล่ทีหนึ่งโชกขึ้นมาหวาน อย่างไฟตบเลยแหมจังหวะนี้ ปุ๊บยัง เอานะทิ่มศีรษะละ ไฟตบอีกทีคว้าได้จังหวะเสีย เบอร์ห้านี่ก็ไฟตบดีนะเดี๋ยวดู จังหวะอ่อนไปนิดนึงนะเนี่ยเด็กๆเนี่ยเขาไฟกันแบบง่ายๆเลยอย่างเงี้ย แบบไฟแบบหยอด นิ่มๆไปปักสิบคะแนนไปนะเก้าหกห้าเก้าหกห้า อ่าประคองไว้ โชกขึ้นมาแปรตั้งยกศีรษะปักอย่างยกไหล่โป๊ก ทิ่มศีรษะเล่นกันดีนะเนี่ยจังหวะดีอ่ะเอาใหม่เอาใหม่ อืม บีบกันเบาๆสบายสบายอีกสิบห้าคะแนนเจ็ดสิบแล้ว ไอ้แปดสิบแล้ว อ๋อไม่ทันมอง อ้าวแปดสิบเก้าแปดศูนย์เก้าแปดศูนย์ ลูกยี่สิบอะไรลูกยี่สิบพระรามสิ หลังลูกข้างหลังนะไฟตกได้ ข้างบวงลูกสิบห้าสิบห้า ไอ้ไฟตกยี่ห้าถ้าลูกไฟตกเนี้ยยี่ห้าผ่านไหมหนึ่งพันกันไหนก็ปรบมือให้เขาหน่อยเนาะ ต้องลูกยี่สิบขึ้นไปนะ โชว์เอออีกสิบห้าอย่าง เก้าห้าอะไรอีกลูกอะไรก็ได้พันคะแนนปรบมือให้กำลังใจหน่อยเขาจะได้มีกำลังใจให้สหกรณ์ออมทรัพย์ โดนละห้าร้อยจอดแล้วตบมือกันนะ ไม่รอด อืมอีกสามร้อยสี่ห้าคะแนนไม่น่ารอดนะ กลับก่อนใช่ไหมไม่เป็นไรฮะ พรุ่งนี้เขามาเดี๋ยวเขามาเก็บทีหลังได้ ให้กำลังใจเด็กโอ้โหมันไล่ไม่ใช่ง่ายเหมือนกันนะ พับเพียบพับเพียบ พันกับยี่ห้าอะไรอีก ไว้พันสามห้าพันสามห้าพันสามห้าทางนี้ก็ช่วยบวก ยกศีรษะโป๊ะ นะครับให้กำลังใจเด็กนี่ครับไม่ ไล่คะแนนอ่าอีกสิบแต้มมันผ่านแนวต้านไปแล้วมันก็ไหลละ สามสิบนาที สามสิบนาที พันกับสี่สิบห้าแกอีกสามสิบสามร้อยแต้มครับห่างเขาสามร้อยแต้มแต่คำนวณแล้วยี่สิบเมตร ไม่เกินนี้เพราะมีลูกหนักๆเฉลี่ยกันไปยกศีรษะละ ประคอง พระรามบ่วงมือ อย่างแต่ตั้งขึ้นมาใหม่ใส่หลังบ่วง ประคองไว้ ใส่หลังบ่วงนะครับ เรามีโอกาสมา เตะตะกร้อถวายเสด็จพ่อปิยมหาราชนะครับพระองค์ท่าน ทอดพระเนตรอยู่นะครับเขาบอกว่าตะหมึกเขาบอกขออะไรเนี่ยได้อย่างหนึ่งนะครับขอเอาเองนะครับ ในหนึ่งปีมาเตะถวายท่านนะครับ อ่าโชกขึ้นมายี่ห้าไหมใส่หลังบ่วงอาจารย์จุกไปช่วยบ่วงตรงนู้นตรงนี้มองไม่ถนัดหรอก เชาะยัง อ่า โอ้โหโตหลังบ่วงโป๊ะเอ้ยไปอีกแล้วยี่ห้าเอาละ อะไรแปดห้าอาจารย์จุกบวกแล้วทักท้วงด้วยนะ ฮะสามสิบเหรอ สามสิบนะอ่าอ่าอ่าโอเค เอาบวกไป อ่าเข่าขยวยทีหนึ่ง ประคองแปรทิ่มศีรษะ แปรตั้งขึ้นมาใหม่ประคอง เจ็ดนาที เจ็ดนาทีได้หรือเปล่า เชาะขึ้นมาพระรามดักขึ้นมา ยกไหล่ แตะไว้ตบประคอง โชะขึ้นมาอาจารย์จุกแต่ว่าเราได้ให้หลังบ่วงไปยี่ห้ามาตลอดไง มันมันก็ต้องยี่ห้าเนาะเพราะว่าทีมตะกี้เนี่ยฟารุสเขาทำยี่ห้าไง ใช่ไหมเราเราให้ในตามตามกติกาของ ของพละก่อน เข่าขยวยทีหนึ่งไม่เป็นไรลดลดไปห้าแต้มเพราะว่าฟารุสทีมตะกี้เนี่ยเขาก็หลังบ่วงเราให้เขายี่ห้า อ้าว พระราม นะครับเพราะมันเริ่มต้นยี่ห้ามาแล้วไง ยกศีรษะนะครับไล่ได้โชกขึ้นมายกไหล่ เชาะเอ้ยสิบห้าคะแนน ก็เป็นหนึ่งพัน หนึ่ง พันหนึ่งห้าเอ้ยพันเท่าไหร่พันหนึ่งร้อยเอาอีกสองร้อยแต้มสองร้อยกว่าแต้ม เวลามันก็ไล่เบียดนะจ๊ะ นะจ๊ะเออ นะอ่าใส่พับบ่วง ประคอง ป๊อกเออไปอีกแล้วอีกสิบห้ามีลุ้น นะครับเวลามันก็บี้บี้บี้คะแนนก็ต้องทำโชกขึ้นมา เอาเอามีอะไรเอ่ยซัดซะ โชกขึ้นมาใหม่ อ่า ลามดัดขึ้นมาใส่ข้างบวงติด อ่าแปรตั้งขึ้นมาใหม่ปักยาง พระแม่ธรณีเอายังไงไฟตบนะจ๊ะ อืมประคอง โช ปัก หกนาทีที่เหลือ ได้ไหมเข่าไขว้นะอืมมันก็เหนื่อยเหมือนกันนะถ้าอย่างนี้เอาเอาหน่อยเอาหน่อยรัวนิดนึง โชกขึ้นมาเอาใส่ม้าเป่าเปล่า เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูตะกร้ออีกสามทีมวันสุดท้ายสี่ทีม นะครับ พันฝ่าหมดนะครับรับประกันโชกยัง ไฟตบกลับมาอืม ใส่หลังบวงอีกยี่ห้านะเอาให้ยี่ห้าแล้วกันศีรษะขึ้นมาใหม่บวกลบห้าคะแนนหรือยังประคองคว้าไว้คว้าไว้ขอไฟตบหน่อย แหมมันมืดเร็วเนาะตรงข้าม โชะยังเอาละสิ อืดๆอะขอรัวหน่อยเถอะ รัวหน่อยเถอะสองร้อยกว่าแต้มได้ไหมป๊อกยัง พันหนึ่งร้อยสิบห้าสองร้อยแต้มอ้าว อีกประมาณสิบกว่าเมตร สิบกว่าเมตรมีรัว กับห้านาที ปักเออชนแล้วเอาหน้า โชเออมามาอีกยี่ห้าสี่สิบ สี่สิบสี่สิบพันหนึ่งสี่สิบ เอาอีกสองร้อยแต้มเว้ยเฮ้ย แต่ถ้าพูดจริงๆแล้วแม่งไม่กี่ลูกอะนะถ้าเจอลูกหนักๆอะ อย่างอย่างเงี้ยเอ้ยยังหงายแหม โชอีกอ่าอีกสิบ อ่าอีกสิบอีกสิบ อ่าพันหนึ่ง มันบัง พันหนึ่งห้าสิบพันหนึ่งห้าสิบ เอาหน่าเอาหน่าโอ้โหมี เฮ้ยแต่มันฟาดได้นะ เออตั้มมันฟาดได้วันนั้นเรากดไลค์เลยอ่ะใช่นี่หว่า เออมันสันแบทได้นี่ แหม กดไลค์ให้เลยเฉยเลย ซ้อมตะกร้อห่วงรอบเทปักเฉยเลย เฮ้ยชอบเออยี่ห้า แล้วฟาดสวยด้วย เนียนเลย โชะป๊อกเออยี่ห้า ไปแล้วในก็ไปแล้วไหลพันสองเนี่ย
พันสองสิบ
พันสองร้อยสิบโค้งหลังบวกนะ เอานะ โอ้ยมันจูเฉียดแล้วนะโชะเนี่ยเออรัวหน่อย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 เวลามันก็พอสมควรไล่ได้อ่ะบอกตรงอ่ะถ้าไหลอย่างเงี้ยเอายกไหลอีกทีสิป๊อกยัง เอาหน้า เฮ้ยโชะยัง มา ใส่ข้างเปล่าๆประคองป๊อกยัง เข่าไฟโดดขึ้นมาใหม่ เข่าไฟในนี้มีเขียนไว้เท่าไหร่เนี่ย คะแนนใหม่ให้เท่าไหร่ยังไม่มีใครโดดเข้าเลยเอาเข่าไฟ ฮะ สองร้อย สี่สิบเหรอ เยอะไปอ่ะ เดี๋ยวก็นะเอาเอาเอาตอนนี้กันสามสิบ อ่าสามสิบสามสิบเข่าไฟสามสิบ ป๊อก โชะ อย่างสมัยก่อนยี่สิบนะพอดีเขามาบวกคะแนนคือคือแต่ละที่เนี่ยเขาให้คะแนนไม่เท่ากันมันยังคือสมัยก่อนเราจัดแปรสามไงแล้วเป็นกติกาเก่าพอกติกาเก่าปั๊บเนี่ยพันกว่าคะแนนนี่โหถือว่าสุดยอดมากโชะยางโค้งหลังบวกได้มามาตอนหลังเนี่ยมาบวกคะแนนเพิ่มหมดนะฮะ มันมันใส่เข้าไปในกีฬามหาลัยแล้วก็เขาก็เลยมาให้คะแนนบางที่มันให้คะแนนไม่เท่ากันพอดีเราไป ไปปริ้นมาจากสมาคม นะครับที่มีในในใน Facebook เนี่ยเอ้ยใน Google เนี่ย Google หาก็ปริ้นมาตามคะแนนนั้นมันก็กลายเป็นคะแนนของสถาบันพละอันเดียวเลยที่เอาไปไว้ ที่เอาไปแข่งขันนะคะแนนเดียวกันแล้วปัจจุบันมันมีเพิ่มไง อ้าวอีกสิบไปแล้วพันสอง พันสองสามห้า เฮ้ยอีกสิบเมตรอีกร้อยแต้มเองนะเองได้นะเองลุ้นได้นะเนี่ย สามนาทีอ่ะเอาอีกสิบเอาแล้วสิมาเชียร์กันหน่อยเดี๋ยวมันฉิวเฉียดเนี่ยฉิวเฉียดอ่ะ เฮ้ยถ้าได้พันสามนะเองสนุกเลย
ร้อยเดียวเอง
อีกร้อยเดียวอีกร้อยเดียว แต่สามนาทีอ่ะ เออปังมาเก็บแปรไปก่อนเบาๆสิบเชียร์สิบร้อยเดียวนับนับแต่นับแป้เก้าสิบเมตรเองแต่อันเนี้ยเจอลูกหนักๆเนี่ย ตั้งมาใหม่โต้สองดีเข้าสองดีกับหกเอ่อห้าสิบ อ่า ประคองแปร โชะเอาใหม่เอาใหม่ เข่าไฟเอาฟ้าได้เอาใส่อะไรใส่นะจ๊ะสามนาทีเท่านั้นเอาหน้าป้องยัง ประคอง ป้องโช ใส่เข่าไขว้ เอา พันสอง พันสองห้าห้าเก้าเมตรเก้าเมตรเก้าเมตรอาจารย์เรารอดได้ไหนไว้ติดมาลืนแล้วกัน แต่มันก็สูสีสูสี เนี่ยเจอไฟตกไฟตกไปชุดเดียวอ่ะมันจะผ่าน ขอชุดเดียวเอง เอาดีแต่ป๊อโชะเนี่ยเออไปละยี่ห้าแล้วมันสี่ทีก็นั่นก็ผ่านแล้วแปดสิบ แปดสิบพันสองแปดสิบโชะเออยังยังยังอาจารย์อาจารย์เฮ้ยมาเอออย่างเงี้ยเอาหลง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 หลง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 เออเออเออเอาเอาเอาเขารัวอยู่เขารัวอยู่มันฉิวเฉียดโป๊ะเออโชะเอาแล้วสิเอาโชะเราก็อยากให้เอา พันสองเก้าสิบสองนาทีสองนาทีเอาวะมาฉิวเฉียดยังไงก็ให้ด้วยอาจารย์เนาะความพยายามให้แล้วอืมสบายพอให้แล้วให้เพิ่มเป็นสินใจห้าร้อยคนละพันคนละคนละห้าร้อยอ่ะรวมพันหนึ่งอ่ะเงินสดเงินสดกหกรณ์เดี๋ยวค่อยว่ากัน <laughs> เขาปิด เดี๋ยวก็ผ่านพันสามเท่าไหร่ พันสามสิบห้านะใช่ป่ะอ่ะโป๊ะอีกยี่ห้าพันสามเท่าไหร่ พันสามสี่สิบ เฮ้ยมันก็ผ่านดิอีกเม็ดนึงผ่านเลยนะเนี่ย เออเอาไว้ผ่านเราชัวร์พันสามสี่สิบแล้วปอกเอ้ยเฮ้ยเวลาไล่รอบด้วยเอาเฮ้ยเอาให้ผ่านจริงๆเลยอะไรกันวะปลอกแบงเดินเออเอาแปลกันแบบฟารุดอะเขาทิ่มแบงไปว่าจับเออเนี่ยผ่านแล้วโอ้โห บอกแล้วโธ่ เออ ทันได้เว้ยเฮ้ยครึ่งครึ่งนาทีมะนาวตัดตามตามตามต้นตำรับมองอยู่ เอาให้จัดจัดเออ เอาเอาขอเม็ดหนึ่งผ่านละ เนี่ยเอาลูกใหม่เลยลูกใหม่จะทำอะไรทำมาทำอะไรเอาขอเม็ดหนึ่ง โอ้โหสิใครวะเนี่ยใครมาสอนให้วะอยากดูชิบหายเลยใครมาสอนให้จันจุกเนี่ยเฮ้ยเออนั่งภูมิใจเหลือเกิน <laughs> เจ้าเจ้าหัวเราะใครสอนให้วะ อืมแล้วตั้มมะนาวตัดแล้วหายใจแป๊บนึง แล้วก็เออเนี่ยดูเนี่ย เครือเครือประปานครหลวงโหลดไปก็ไป อืมมะนาวตัดไอ้ฝังเข่าใกล้ ตั้มฉันอยากเห็นแกโดดมะนาวตัดว่ะ อ่าอ่าเอาไหมอ่าลองดู ฮะ สองร้อยเอาให้เฮ้ยไอ้ชอบเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะปั้นเป็นคนๆเลยเออให้มันพวง แบบเจ้าเอ็มโอมิน หมดแรงแล้วกูสามที เออ ก่อนจากกันไหนๆก็ผ่านแล้วเอาเออมาเอาแม่อุตส่าห์ทำผ่านแต่ตั้งออกมาเอา ครับหมดเวลาครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูนะมันๆเนาะเออ แสงห้าแต้มอะไรคิดดูเนี่ย ห้าร้อยโดนเลยสดๆนี่ มาเอาเลย เฮ้ยให้กันสดๆนับกันไปสหกรณ์ก็ปิดอืม แท้เนี่ยระดับประเทศไทยเอามายืนถ่ายรูปรับตังค์ซะอืมสหกรณ์ก็ปิด นะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณแฟนๆตะกร้อลอดห่วงนะครับแล้วก็ตะกร้อมันๆดีๆระดับประเทศไทยมาชมเลยสองวันสามวันเนี่ยได้ชมแน่นะครับนะครับขอบคุณคุณพี่คุณป้าคุณน้าคุณอาทุกๆท่านนะครับ